สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาดูลักษณะอย่างหนึ่งของ ร้านค้าในมาเลเซียนะครับ โดยเฉพาะตามเมืองต่างๆ นี่ผมอยู่ ออกมานอกเมืองอิโปนะครับ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ทางภาคเหนือนะครับ เห็นทางขวาไหมครับ นะครับ เห็นเป็นร้านค้าตึกแถวไหมครับ เขาต่างจากเมืองไทยคือร้านค้าเนี่ย ทุกที่เลยนะครับ ผมเห็นตามเมืองต่างๆนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ ย่านเมืองเก่าจริงๆเนี่ย ติดกับถนนใหญ่เนี่ยร้านค้าจะไม่ติดถนนใหญ่ โดยตรง แต่จะเป็น ซอยเข้าไปนะฮะ แล้วมีถนนที่รถพอจะสวนกันได้เห็นมีแนวรถจอดอยู่ฝั่งนู้นไหมฮะ นะครับ แล้วมีซอยแยกแล้วก็มีรถสวน ตรงนั้นเนี่ยมีรถ สามารถขับไปแล้วก็จอดได้ ความกว้างของถนนตรงหน้าร้านตรงนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนถนนที่เป็นทางขนานเส้นในนะฮะ ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบยังไงนะฮะนี่ฮะ นี่ครับจอดรถได้สองฝั่งนะครับ แล้วก็มีพื้นที่พอที่รถสวนได้ นะ ผมว่าลักษณะอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มันทำให้ตัวร้านค้าไม่ตายเพราะว่าติดถนนใหญ่ อย่างตามแยกอย่างเงี้ยเนี่ยร้านค้าก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าคนสามารถขับรถเข้าไปแล้วก็แวะ จอดซื้อของหรือจับจ่ายต่างๆอะไรนะฮะ นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นห้างเล็กๆอยู่ห้างหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับเป็นคือลักษณะ ก็คือ พอห้องแถวแบบของเขาเนี่ยไม่ได้มาติดถนน นะฮะ พอไม่ได้ติดถนนเนี่ยมันก็มีแยกเข้าไปได้ ทำให้รถเข้าไปจอดได้ มีพื้นที่จอดรถ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตึกแถวตาย ในเมืองไทยเนี่ยตึกแถวตายนี่ครับ อีกที่หนึ่งให้เห็นก็มีลานกว้างๆเหมือนกันนะครับ เป็นถนนอยู่เส้นในนะฮะ พอตึกแถวเมืองไทยตายเนี่ยก็ จอดรถไม่ได้นะครับ นี่เขาจอดรถได้หมดนะฮะ ใครเข้าไปแวะซื้อของนะฮะบางที่ก็เป็นคลินิก บางที่ก็เป็นขายของเครื่องใช้ บางที่ก็เป็นร้านอาหาร สามารถเข้าไปใช้บริการได้ แล้วลักษณะแบบนี้เนี่ย จะเป็นเหมือนกันหมดทั้งมาเลเซียนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นลักษณะที่ทำกันมานานแล้วนะครับ เพราะบางที่ก็ดูเก่า มากแล้วนะฮะ ซึ่งก็ไปเจอมาแบบนี้ก็เลยเอามาฝากกันให้เห็นนะครับ อันนี้สร้างใหม่ครับตึกแถวใหม่ แต่ก็ลักษณะเดียวกันครับ มีพื้นที่จอดรถนะฮะ เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีพื้นที่จอดรถเนี่ย มันก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้เขาแบบรองรับสังคมที่ มีรถใช้กันนะครับของเรามีรถใช้กันแต่ว่าตึกแถวหรือการออกแบบของเราเนี่ย ไม่ได้ออกแบบอย่างนั้น พออันนี้ไปเห็นว่าเป็นตึกเก่านะครับ ตึกเก่าที่อยู่ติดถนนนะอันนี้เก่ามากๆนะ หลายสิบปีแล้วดูลักษณะตัวอาคารแบบเก่า แต่ว่าพอ อันนี้ก็เก่าเหมือนกันแต่ว่าจะขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเขาจะมีการออกแบบให้ มีถนนแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นที่จอดรถนะฮะก็สะดวกถึงแม้จะหลบเข้าไปแต่คนสามารถจอดรถสะดวกนะจอดรถได้เนี่ยคนก็ยังเข้าไปใช้บริการนะครับ เข้าไปซื้อหาเข้าไปอะไรต่ออะไรนะฮะ นี่ครับก็เป็นบริเวณของ เมืองอีโปนะครับนอกเมืองอีโปมาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าอำเภออะไร นะครับเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับก็เอามาฝากกัน ให้เห็นนะครับภาพเผื่อจะนึกออกนะครับ บ้านเราถ้าตึกแถวติดถนนใหญ่ซะหมดเนี่ยพอถึงจุดวันหนึ่งเนี่ย รถมันติด ตึกแถวก็จะตายไปด้วยแต่อย่างนี้เนี่ย ไม่ตายครับ